โอเคครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ ประเทศไทยนะครับ เรามาทริปกับ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ ร่วมเดินทางกันมาในกลุ่มนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เป็นรถทัวริงนะครับ รถทัวริงกลิ่นสไตล์อย่างของพวกผมทีมหน้าชุดหน้าก็จะเป็นแอฟริกาทวินนะครับ โอเคมีข้างหลังด้วยนะครับไฮไลท์คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยว ผมให้ดู ฝั่งประเทศลาวจริงๆฝั่งประเทศลาวผมถ่ายไปแล้วแหละแต่ว่าอยากให้ดูนิดนึง นะฮะนี่อันนี้ชัดอยู่นะฮะเห็นลายไหมเอ่ยเห็นลายผิวถนนคอนกรีตไหมฮะ ซึ่งแน่นอนแล้วว่าน่าจะขีดหรือขีดลายด้วยเส้นสปริง แน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับในเมื่อฝั่งลาวเขาพัฒนาเขาเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ ก็ซึมซับมาได้แล้วว่าโอเคแหละ ไทยเขาชอบของไทยแต่ตอนนี้นะครับก็มาตรฐานของไทยเขาก็ชอบเริ่มจะผันแปรไปยังของจีนแล้วนะครับ ยอมอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคืออาจจะ อันนั้นเชิงลึกแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าประเด็นก็คือผมอยากจะให้ดูนี่ครับ นี่เลยเห็นไหม ชุดกรีดลายถนนคอนกรีตนะครับผมมั่นใจผมเคยส่งเข้ามาหาพี่ที่ประเทศลาวแล้วแหละนะครับประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ทีนี้ผมก็อยากมาดูแล้วว่าผมมั่นใจในถนนที่ผมผ่านนะครับอันนี้ที่ผมเข้าทางปากเซนะปากเซเป็น ลาวใต้นะครับลาวใต้ถนนคอนกรีตของเขานะครับผมไม่เห็นมีใครใช้ไม้กวาดหรือลวดสปริงอะไรที่ดัดแปลงเลยนะฮะดังนั้นฝั่งประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่อบต.เทศบาลหรืออะไรเนี่ย ถ้าไม่พัฒนาหรือไม่ปรับปรุงเนี่ยผมว่าประเทศเพื่อนบ้านนี่มีโอกาสแซงเลยนะครับดังนั้น ถ้าเราไปหน้าได้เราไปหน้าต่อนะครับอย่าลดอย่าหย่อนมาตรฐานของวงการงานก่อสร้างไทยนะครับ อันนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเขาพัฒนาแล้วนะครับแล้วก็อย่าดูถูกเขานะครับว่าเขาไม่พัฒนานะอันนี้ก็คือ ผมให้เห็นเลยนะฮะอย่างชุดกรีดลายถนนคอนกรีตนะครับ เมื่อก่อนช่วงก่อนหน้าผมก็พักที่โรงแรมแล้วนะครับผมก็สังเกตว่าเฮ้ยชุดกรีดลายเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แบบ ขี้กากขี้เกลือนะฮะแต่ดูงานออกนะครับผมทำงานตรงนี้มาผมดูงานออกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเส้นสปริงละนะครับเป็นเส้นสปริงละเลยเก็บ texture เก็บผิวตัวนี้นะครับมาให้ลูกค้ามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้ดูกันนะครับดังนั้นมาตรฐานงานไทยนะครับอย่าตกนะครับ ฝากถึงทีมงานก่อสร้างที่ไทยด้วยนะครับโอเคหวัดดีครับ อ่ะไปดู ผมก็จากบจก. NB เครื่องมือช่างนะครับผมโชคครับ เดี๋ยวไป เดินออกแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับ